กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้กับเบาเตียงสิมาอยู่ ก็ยังมาอยู่บ้านคำกบเมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าพี่น้องก็คือมี อันพี่น้องเพิ่นแนะนำมาเนาะว่า คนในบ้านนี่แหละเพิ่นแนะนำมาว่าอันมียายคนหนึ่งแล้วอยู่ผู้เดียวแล้วก็อาศัยดินเขาอยู่เด้อพี่น้อง เนาะบ่เตียงก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแหละอยู่ข้างหน้าบ่เตียงนี่แหละ เดี๋ยวสิเข้าไปถามยายเพิ่น ว่าเพิ่นเป็นไปเป็นมาจั่งใดเนาะพี่น้องเราชื่อหยังเราคือมาอยู่ผู้เดียวนี่ เออ สบายดียาย
สบายดี
<laughs> อยู่ผู้เดียวบ่
โอ้ยอยู่ผู้เดียวเอ้ย
เป็นหยังคือมาอยู่ผู้เดียว
ลูกก็ตายหมดผู้ตายหมด
<laughs> เอ
ลูกผู้เดียวแม่
อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เอาเหน็บไมค์ก็บ่ได้ยิน โดยอัน เอาว่าไม่รู้ไว้ยายว่าลูกผัวไปใส่บ่นั้นจะว่า
ผู้ก็ตายลูกสองคนก็ตาย
ลูกก็ตายผัวก็ตาย
ไป ตายหมด
<laughs> ช่างว่าจะชื่อหยังยาย
คือลงเดิน
ยายวงเดือน อายุจักปีแหละ
83
83 ปี โอ้จะอยู่ผู้เดียวบ่เดี๋ยวนี้
นี่ไปแล้วแล้วจะพอป่านมัน5 ปีแล้วนี่พอดีนะ
อ๋อ
ปากกับปอแจ้งเลย
ตั้งแต่ผัวตายมาละ5 ปีแล้ว
เดี๋ยว
โอ้
ดูสายก่อนได้ทิปไปก็ปีได้ดู
อ่ะก็สรุปแล้วลูกเต้าก็บ่ได้มีลูกมีหลานได้บ่เดี๋ยวนี้
หมอ
เอ้า สร้างว่าแท้
ไม่ อยากดูพอเดียว นี่
บัด
บ้านเนี่ยนะ
อันนี้ ดินดอนตอนหญ้านี่ของเจ้าบ่ของไผนี่
ของเขาได้ดูดินเขาเฮินนั้น
เอาของเขาของไผ
ของเฮินนั้น
เออเพิ่นขอเพิ่นอยู่บ่ดินอันนี้กะ
ขอดู จ้ะดูขอพอดู
เอ้าดินดอนของแม่ตู้บ่ได้มีบ่
บ่มี
ให้นาตะกร้าก็บ่มี
บ่มีงัวควายก็มีไก่กาก็มี
เอ้า บ่มีหยังสักอย่าง
หม้อ
<laughs> เอาข้าวน้ำใส่กินเดี๋ยวนี้
ขอกินละ
โอ้ขอเอาบ่ข้าวกินก็ได้
ขอ บ้านมึงเฮ้อ คือขอกลับ กินไป
โดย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  โอ้ฟืนไฟก็บ่ได้มีบ่
มีพัน น้องมาเฮาได้หลายปีแล้ว น้องทีแล้วนี่
เจ้าเห็นหุ่งอยู่บ่เบิ่งตาคือบ่ทรงสิเห็นหุ่ง
บ่ เห็นบ่นี่พระรามมือมีแต่ดี
เห็นแต่เบื้องนี้น้อยหนึงเบื้องนั้นบ่เห็นเลย
ไป บ่เห็น มันบ่เห็นตาแก้วมีแล้ว
มันเป็นแต่เฮิงนะบ่
ไปไป โยหึงแล้ว3-4 ปีอะ
โอ
แต่เก่าเบิ่งแต่งอยู่มื้อนี้ก็เข้าเลยก็แล้วบ่เห็นไปภายบ่ได้
้
นี่ก็บ้านก็เมืองพอไปอยู่ล่ะ
ไปใช้บ่ได้แล้วบ่เห็นหยังได้ตอนนี้ฮะ
บ่ได้อาปะไทยก็กกไม้ก็ตำเฮาลุกไป
อ๋อย่างไปก็ชนต้นไม้ต้นตอกไปนำบ่นี่โอ
คัน้ แม่นไปแต่ทางนี้ไปได้อยู่
ไปตามทางน่ะพอได้ถ้าก็ว่าออกป่ามันชนกกไม้กกตอกไปเลย
โอ้ไปหาเฮ็ดหอก็ไปไป
โอ้ เนาะพี่น้อง
ทุกหน้าเท่า
โอ้ยเนาะ แต่ก่อนอันบ้านเกิดเมืองนอนแม่ตู้นี่อยู่นี่เลยบ่
บ่มาอยู่นี่ได้9 ปีแล้วมาอยู่นี่
เจ้ามาแต่ไสตะกี้จ้ะ
อยู่เมืองอาสพร
มึงอาจจะพ้นผู้
บ้านนาโกตาน บ้านน่ะ
เป็นหยังคือได้มาอยู่พี่เนาะ
เขามา พอเป็นหาย
โอ
ขาเดินคือ้ ได้มาอยู่นี่นะ
มาอยู่นี่แหละบ่มีหยังเลยบัดนี้ฮะ
บ่มีแล้วหาหนักก็บ่มีผู้ข่อยก็บ่มี
ว่าง่ายเพิ่นบ่ให้อยู่บ้านเกิดเมืองนอนพุ่นเพิ่นหาเรื่องใส่ว่าเป็นโน่นเป็นนี่แล้วก็มาอยู่พี่อีก
เพิ่นบ่อยู่ แม่นแหละ
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
โพเป็นเว้า เนอนบ้านเมืองเรา ปีปลูกก็หมด หลายล้านเด้อมา เว้าคือเก่า
โดย
มาอยู่พี่สมอย
โดยโอ้
ได้จ้ะ
ก็คือมาอยู่พี่ก็คือบ่ได้มีหยังเลย
บ่มีหยัง
โอ้เฮือนชานลานแป้
เขาหาเรื่องคือด้าน เนอะมุ่งมั่งอะนะ น้องหาเรื่องก็
โดย
ได้นุ่มมุ่งมั่งอะ ปันกันแล้วก็ เพิ่นเอา บ่ปัน เอา เสหกคนบ่ได้มีแม่น่ะเพิ่นได้
มูลมังน่ะแม่นเอ้ยน้องเอาเบิดแล้ว แม่นเจ้าน่ะก็บ่ได้มีหยังตอนนี้
บ่มีหยัง
โอ้พี่น้อง
อยู่ไปนี่
เนาะ
อยู่ไป อยู่บ้านก็บ่เป็นมือแล้ว
โอ้ ฝนก็มาแล้วเด้พี่น้องเอ้ยฝนตกพุ่นน่ะ โอ้
ฝนตก
ฝนก็มาเนาะ ท่ามกลางสายฝนเลยนี่ ชุ่มเย็นได้ไหมตู้เนาะ ข้าวก็คอกินไปวันๆที่ไหมตู้
ขอได้อยู่บ่ได้ครบร้านได้ขอ เฮือมือหนึงสามมือสี่มือประคออี
เข้ามา
มาแม่นาง ขึ้นเพิ่นเพิ่นละ ขึ้นเพิ่นนี่ มันจะขึ้นเนินกันเนาะ
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาแม่นาง คนทำไหมใจแล้ว
เนาะพี่น้องกำลัง <laughs> คุยกับยายเพิ่นอยู่ ก็พอดีฝนมาเนาะฝนก็ลงตกเลยพี่น้องเอ้ยตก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 มา ท่ามกลางสายฝนเลยเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำเนาะถ้าเสียงมันดังกับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกตอน โอ้ เนาะพี่น้อง ฝนตกอย่างแฮงเลยตอนนี้ ฝนตกหนักเลยพี่น้อง โอ้ นั่งอยู่เฮือนแม่ตู้เพิ่นเนาะ ฝนก็มาอย่างแฮงเลย บรรยากาศท่ามกลางสายฝนพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนยายเพิ่นเนาะ โอ้ เพิ่นก็อยู่นอกๆ พี้แหละ เฮือนเพิ่นก็อยู่นอกบ้านพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกแฮงตอนนี้เนาะ แฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย แฮงคักแฮงแน่ โอ้ พี่น้อง แฮงคักเนาะ สิกลับได้หรือบ่เด้พี่น้องเอ้ย ทางมื่นมาจักพี่น้องเอ้ย ทางเข้าบ้านก็เป็นทางแดงเนาะ อยู่บ้านคำกก เมืองไชยบุรีพี่น้อง แขวงสะหวันนะเขต ตอนนี้ฝนตกแฮงหลาย โอเคเนาะพี่น้อง หลังจากที่ฝนห้วยแล้ว ตกชั่วโมงกว่าพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่บ่าย 2 จนฮอดบ่าย 3 โมงกว่าแล้วตอนนี้เนาะ เพื่อเพิ่นสิหยุดได้ อันนี้ก็ยังบ่หยุดดอกพี่น้อง ยังไปปล่อยอยู่เนาะ แล้วก็สิมาถามยายเพิ่นต่อ <laughs> มันยังบ่จบเนาะ ก็ยังดีแต่ว่าเฮือนเพิ่นนี่มีสังกะสีหั้นแหละพี่น้อง แล้วก็มันฝนก็บ่ได้รั่วปานใดเนาะ บ่เตียงนั่งอยู่นี่พี่น้อง คันสิเว้าแล้วก็ขาดแต่ยังบ่มีข้าวมีน้ำกินหั้นแหละเนาะยายเนาะ เนาะ
บ่มีเงินใช้ บ่มีข้าวกินละ
บ่มีเงินใช้ บ่มีข้าวกิน ที่สำคัญหลักๆ ตรงนี้แหละเนาะ ยายก็บ่ได้ต้องการหยังหลายดอกพี่น้อง เพิ่นก็เริ่ม แต่ว่าเว้าง่ายก็ชีวิตผู้เฒ่าผู้แก่หั้นแหละ เพิ่นก็บ่ได้อยากได้หยังหลายดอก มีแต่อยากอยู่ได้ พอได้อยู่ได้กินไป นั่นแหละ มีเงินมีคำใช้ พอได้ซื้อกินเนาะยายเนาะ
เด้อ
ข้าวกระสอบหนึ่งนี่กินได้เหิงบ่ยาย สอบละ 50 โล
2 เดือน
2 เดือนพู้น
ช่วงได้เติมไป้แล้ว
โอ บ่ยากบ่ยาก เดี๋ยวเราซื้อมาให้ซะมื้อหน้า ได้ 2 เดือนแล้วก็อยู่ผู้เดียวเลย
อยู่ผู้เดียวได้เป็น
หาหยังคบกินแต่ละมื้อ
กินข้าวเฮือแน่กินกะ
บ่
ข้าวป่า
แนวกินน่ะ แนวคบแนวกิน
เออข้าวเฮือป่าเธอโตเธอได้
เขาเอาให้
ให้ก็ไปหาเขาบ่ฮอดหาเฮ็ดโดนกินในทุ่มนี้กินในทุ่มนี้
เออพี่น้องอันอยู่ชาวบ้านชาวเมืองเอาให้กิน
เขาไปเขากิน ไปก็บ่ฮอดป่าค่ะ
ไปบ่ฮอดป่า
บ่เห็นหง
บ่เห็นหุ่งเนาะ
แดดให้เต็กโบบเซ็ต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 นั้นมาโมมาเห็น้
โอ
ตาแก้วมามีอะไรเห็นในมือนี่โมเซ็ต
เห็นแต่ข้างเดียวก็บ่แจ้งซ้ำ
ข้างนี้ก็บ่แจ้งมาเข้าในตากอ่ะโมครับแต่ไปแล้วมันนานาหมู่ได้คันแล้วเนาะ
แม่นๆๆ
ไปแต่บ่ได้แล
ไปหาห้ยังก็บ่ได้
วลูก
เฮ็ดหยังก็บ่ได้พี่น้อง
ผู้ป่าบ่เคยได้กินโตเท่าใด
เพิ่นก็บ่ได้ขอหยังหลายดอก แค่ว่ามีข้าวกินแล้วก็เงินใช้เล็กๆน้อยๆนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็ยายเพิ่นเนาะ เพราะว่าเรือนชานเพิ่นก็ยังพออยู่ได้อยู่ พอดีอยู่หั้นแหละ สังกะสีก็มุงจับเจือหั้นแหละพี่น้อง
มันบ่ได้โหดอกแต่ละที
เดี๋ยวมื้อหน้าเราสิซื้ออันข้าวมาไว้ให้เด้อสายายเด้อ
เจ้า
พอได้สอบหนึ่งก็บ่ 2 เดือนพู้นแล้วว่ะ เลากินผู้เดียวเนาะ
ให้ก็กินผู้เฒ่านึ่งผู้เฒ่าแลมื้อแลงมื้อนึ่ง
นึ่งแต่ตอนเช้าตอนแลงน่ะบ่ได้นึ่ง อ๋อ
เทื่อก็ได้กินฮ้อนก็นึ่ง
โดยโดย
อุ่นกินข้าวเด่นน่ะนะ
โดย
แล้วเฒ่า
กินไปเนาะเฮ็ดจั่งใด
กินไป
เฒ่าแล้ว
บ้านเมืองบ้านนั่นไปบ่ได้หาบ่เป็นเด้ถ้าเดือกินอาหารก็ไปซื้อหั่น
<chuckles> ยะ
1,000 2,000มากิน
ยายอยากกินหยังซะเดี๋ยวนี้
กิน
อยากที่สุด
เก่งไหมมื้อแดง
อันอยากกินที่สุดน่ะอยากหยังยายเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ยายอยาก
จัก ตักบ่ตักให้กิน
บ่ใช่ ไปซื้อหยังซะยายไปซื้อ บอกว่ายายไปซื้ออยู่ร้านค้า
กินตับไก่ไตไก่ครับตามมันน่ะ
เออ ซื้อตับไก่ไตไก่ ไม้เท่าใดเขาขาย
มันพัน
ไม้ละ 1,000 กีบนี่
2,000
เออ
1,000 2,000เขาขาย
โดยโดยโดย 1,000 กีบก็ประมาณ 3 บาทเนาะพี่น้อง พี่น้องชาวไทย เราสิเอาเงินให้เด้อซะเด้อ
เจ้า
ไว้ไปซื้อยายไปซื้อกินแนวอยากกินหยังแนวแซ่บๆหั้นแหละ เนาะ
แตงบ่ไถไอ้
เอา โอเคเนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิเอาเงินให้ยายเพิ่น 200,000 กีบ เป็นเงินของเอื้อยอยู่ทางประเทศไทยเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นได้ฝากมาให้ เดี๋ยวบ่เตียงสิขึ้นรูปเพิ่นให้เนาะ แม่
สาธุ
ฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่ 200,000 กีบเด้อ
ให้ร่ำมารวย ให้อยู่ดีมีแฮง ให้มันเคยฝึกการฟ้าป่าใจเด้อลูกเอ้ย ให้ได้หมื่นแสนมาเฮ้อแม่ สาธุ
สาธุเนาะ แล้วเพิ่นก็เว้าบ่อยากแจ้งปานใด เป็นหยังนะยาย
เป็นอัมพาต
อัมพาต
บ่เป็นพาดไป บ่ดื้อ ดอยเขา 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 สั่งเข้ามือ สั่งเข้าเลย ปากออก
แต่กี้ยายบ่ได้เว้าแบบนี้
บ่ บ่ว่าแล้ว เขาเว้านี่เป็นนั่นนี่
โดย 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 โดย
บัดสั่งเขา เขาเอาลือกับป้ามาพ่นให้กิน แล้วแซงทำนี้ดู
เจ้า เจ้า
ก็แม่ก็บ่ไปในนี้ได้
โอ้
อยู่เจออยู่ปากปากกัน
โดย โดย
กูมอบเข้าใจเรือเอ้ย มันให้ลื่น เฮ้อดีไม่แห้ง เฮ้อด้านเฮ้อโรย ก็เป็นเจ้าเป็นนายเด้อ
โอ้ สาธุเนาะยายเด้อ เอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน
เจ้า
โอ้ เอา เฮาขอตัวกลับก่อนเด้อวันนี้เด้อ
เจ้า
ให้ยายอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
เจ้า
โดย โดย มื้อหน้าสิซื้อข้าวซื้อน้ำมาไว้ให้
เจ้า
เราอยู่ผู้เดียวเด้อ โอเค กลับแล้วยายเด้อ โดย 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 โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้ฮะ บ่าวเตียงได้มอบเงินให้เพิ่น 200,000 กีบ แล้วก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะ เพราะว่าฝนก็ตก ตกมาแล้วก็แห้งเลยพี่น้อง แต่บ่มีฮอดน้ำ มันอยู่โนนเนาะ ยายเราก็อยู่ผู้เดียว เฮือนซานก็พออยู่อยู่ดอกพี่น้อง เราก็บ่ได้ต้องการหยังดอก ข้าวกินเอาไว้กินเนาะ แล้วก็เงินไว้ใช้จำนวนหนึ่งหั้นแหละพี่น้อง คนเฒ่าคนโอเฮาเนาะ โอเค สำหรับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้ สำหรับผู้ใดอยากช่วยเหลือยายเพิ่นก็ติดต่อหาบ่าวเตียงทางเฟซทางไลน์ได้เนาะ หรือว่าบ่าวเตียงจะขึ้นเลขบัญชีไว้ให้อยู่ท้ายๆคลิปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเตียงขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ